สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel มวยเกรียนสังเวียนเดือดนะครับ หนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้ UFC กลายเป็นสมาคม MMA ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก เชื่อเลยว่าก็น่าจะมาจากการที่ตัวสมาคมนั้น อุดมไปด้วยสุดยอดนักสู้ของแต่ละพิกัดน้ำหนัก ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไป เราก็จะได้เห็นการเผชิญหน้ากันของนักสู้ระดับคุณภาพมากมายนับไม่ถ้วน จนมารู้ตัวอีกทีก็พบว่าตัวเองได้กลายเป็น FC ของกีฬาชนิดนี้ไปแล้ว และเฝ้ารอที่จะได้ชมคู่มวยมันๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยใจอันจดจ่อ อย่างไรก็ตาม บางครั้งก็ใช่ว่า UFC จะสามารถทำให้คู่มวยในฝันที่เราอยากเห็นได้กลายเป็นความจริงเสมอไป เพราะในโลกของความเป็นจริงนั้น บางทีการที่ตัวไฟต์ไฟต์หนึ่งจะเกิดขึ้นได้ มันก็มีเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่หลายอย่าง ไม่ใช่แค่ว่าอยากเจอกันแล้ว จะได้เจอกันง่ายๆ เหมือนการเลือกคู่มวยในวิดีโอเกม และยิ่งถ้าเราพูดถึงดรีมไฟต์ระหว่างสมาคมแล้วก็ มันก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย เพราะถึง UFC จะเป็นสมาคม MMA ที่ใหญ่ที่สุด แต่ก็ใช่ว่านักสู้ดีๆจะอยู่ที่นี่กันหมด ดังนั้นจึงไม่แปลกเลยที่จะมีดรีมไฟต์จำนวนมากที่แฟนๆอยากเห็น แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงอยู่ดี และในคลิปนี้ผมก็จะขอพาทุกท่านไปชมกันครับ ว่าตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานั้น มีดรีมไฟต์ไหนบ้างที่ติดอยู่ในความฝัน ไม่มีวันได้กลายเป็นความจริง โดยผมจะขอคัดเอาไฟต์ประเภทที่คงไม่มีทางได้เกิดขึ้นจริงๆอีกต่อไปแล้วมาลงนะครับ ส่วนที่ยังพอมีหวัง อันนี้ขอเว้นไว้ก่อน เผื่อว่าสุดท้ายแล้ว เราจะได้ดูไฟต์เหล่านั้นเกิดขึ้นจริงในสักวัน ว่าแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ กับ 10 ดรีมไฟต์ของวงการ MMA ที่เกือบจะเกิดขึ้นจริง ฮาฟาเอล ดอส อันโจส ปะทะคอนเนอร์ แม็กเกเกอร์ ในช่วงปลายปี 2015 คอนเนอร์ แม็กเกเกอร์ ซุปเปอร์สตาร์จอมก่างชาวไอริช ได้สร้างปรากฏการณ์อันหวือหวา ที่เขย่าวงการ MMA จนสั่นสะเทือน ด้วยการน็อกเอาท์โคเซ่ อัลโด ในเวลาเพียงแค่ 13 วินาที โดยก่อนหน้าที่ทั้งคู่จะเจอกันนั้น อัลโดได้ชื่อว่าเป็นราชารุ่นเฟเธอร์เวทมายาวนานกว่า 6 ปี และไม่ได้ลิ้มรสความพ่ายแพ้มาเป็นเวลานานถึง 10 ปีเต็ม เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกเลยที่ผลลัพธ์สุดคาดคิดนี้จะช่วยผลักดันให้แม็กเกเกอร์ทะยานขึ้นเป็นสตาร์ระดับแถวหน้าของ UFC อย่างเต็มตัว ปรากฏว่าแทนที่จะทำหน้าที่ป้องกันแชมป์ที่เพิ่งได้มาอย่างที่ควรจะเป็น แม็กเกเกอร์กลับเลือกที่จะทำในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน นั่นก็คือการประกาศท้าชิงแชมป์รุ่นไลท์เวทกับฮาฟาเอล ดอส อันโจส เพื่อสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักสู้คนแรกที่ได้ถือเข็มขัดของ UFC 2 พิกัดในเวลาเดียวกัน ซึ่งตัวไฟต์ระหว่างทั้งคู่ก็ได้ถูกตั้งเอาไว้ในช่วงต้นปี 2016 แต่เพียงแค่ 2 สัปดาห์ก่อนวันชก จู่ๆ RDA ก็ได้ประกาศถอนตัวออกไปเนื่องจากมีอาการเท้าหักระหว่างซ้อม ส่งผลให้เนท ดีแอสได้ขึ้นมาเป็นมวยแทนเจอกับแม็กเกเกอร์ จนก่อกำเนิดเป็นมหากาพย์สงครามแค้นสุดคลาสสิก ที่กินระยะเวลาไปจนถึงเดือนสิงหาคม ซึ่งในระหว่างที่แม็กเกเกอร์กับดีแอสกำลังรบรากันอยู่นั้น RDA ที่หายเจ็บกลับมาแล้ว ก็ได้เลือกที่จะฆ่าเวลารอ ด้วยการป้องกันแชมป์กับผู้ท้าชิงไฟแรงอย่างเอ็ดดี้ อาวาเลส แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาดันไม่สวยงามสักเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นอาวาเลสที่จัดการถล่มปิดเกม RDA ได้ตั้งแต่ยกแรก สุดท้ายก็เลยกลายเป็นอาวาเลสที่ได้โอกาสทองไปเจอกับแม็กเกเกอร์แทน ขณะที่ RDA ก็ผ่านพ้นช่วง peak ของตัวเองไปตามระเบียบ ไม่มีโอกาสได้กลับมาประสบความสำเร็จถึงขั้นเป็นแชมป์อีกต่อไป และถึงแม้ว่าทุกวันนี้ทั้งแม็กเกเกอร์และ RDA จะยังสู้ใน UFC เหมือนเดิม แต่ด้วยสถานะของแม็กเกเกอร์ที่ยังค้างฟ้าเป็น top star ทำเงินระดับสูงของค่าย กับ RDA ที่ลุ่มๆดอนๆไม่ติด ranking ใดๆเลยด้วยซ้ำ ก็ทำให้น่าจะสรุปได้แล้วล่ะครับว่า เราคงไม่มีทางได้เห็น dream fight คู่นี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน รอนด้า เลาซี่ปะทะคริสไซบอร์ก ก่อนที่อแมนดา นูเนสจะถล่มดิวิชั่นมวยหญิงจนราบคาบ พร้อมประกาศศักดาเป็นราชินีของวงการ MMA อย่างเต็มตัว สองนักสู้หญิงที่ดึงความสนใจจากแฟนมวยได้มากที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นรอนด้า เลาซี่กับคริสไซบอร์กที่ต่างก็ได้ชื่อว่าเป็นราชินีของพิกัดตัวเอง ในส่วนของรอนด้า เลาซี่นี่คือนักสู้ที่พูดได้เลยว่า เป็นกำลังสำคัญในการทำให้วงการ MMA หญิง mass ขึ้นมา จนเป็นที่นิยมในหมู่แฟนมวย แต่ละไฟท์ที่เธอขึ้นสู้ สามารถขาย Pay-Per-View ได้ระดับต้นๆของ UFC มากกว่าแชมป์ผู้ชายส่วนใหญ่ซะอีก โดยจุดเด่นที่ทำให้แฟนๆสนใจในตัวเลาซี่ นอกเหนือจากหน้าตาของเธอแล้ว ก็มาจากสไตล์การต่อสู้ที่ดูดุดัน การันตีจากการที่ชัยชนะทั้ง 12 ครั้งของเธอล้วนเป็นการปิดเกมคู่ต่อสู้ทั้งหมด และเป็นการปิดเกมในยกแรกมากถึง 11 ครั้งเลยด้วย พูดง่ายๆก็คือ ทุกครั้งที่เลาซี่ขึ้นสู้ เราจะได้เห็นการปิดเกมอันเด็ดขาดจากเธออย่างแน่นอน ขณะที่อีกด้านไซบอร์กก็คือปีศาจร้ายที่น่าสะพรึงกลัวไม่แพ้กัน พลังหมัดของเธอหนักหน่วงรุนแรง ชนิดที่ว่าใครโดนเข้าไปเป็นต้องทรุดกันทุกราย แม้ในช่วงแรกทั้งเลาซี่และไซบอร์กจะเป็นแชมป์ของ Strikeforce เหมือนกัน แต่ด้วยความที่ทั้งคู่ต่างก็เป็นแชมป์อยู่คนละพิกัด ก็ทำให้เกิดข้อถกเถียงเรื่องน้ำหนักที่จะสู้ จน dream fight ระหว่างทั้งคู่ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะว่าตัวไซบอร์กเองก็ลดลงไปสู้ในรุ่น 135 ปอนด์ไม่ไหว ส่วนทางฝั่งเลาซี่ที่มีสิทธิ์ต่อรองมากกว่าตามภาษาสตาร์ดัง ก็ยืนกรานที่จะสู้อยู่ที่รุ่น 135 ปอนด์เท่านั้น โดยหลังจากที่ Strikeforce ปิดตัวลงเลาซี่ก็ได้ย้ายไปอยู่กับ UFC ขณะที่ไซบอร์กไปอยู่กับ Invicta กระนั้นด้วยความที่ทั้งเลาซี่และไซบอร์กต่างก็แกร่งมากๆ ไม่แพ้ใครสักที ก็ทำให้แฟนๆ ยังใฝ่ฝันที่จะเห็นทั้งคู่โคจรมาเจอกัน ซึ่งมันก็เกือบจะเกิดขึ้นจริงๆ แล้วเหมือนกัน เมื่อ UFC ตกลงเซ็นสัญญาดึงตัวไซบอร์กเข้าสมาคมพร้อมให้เธอลดน้ำหนักลงมาสู้ที่ 140 ปอนด์ แต่ก็นั่นแหละครับ ดูเหมือนว่าฟ้าจะไม่เป็นใจให้กับ dream fight ของคู่นี้อยู่ดี เพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานเลาซี่ก็ไปเสียท่าแพ้น็อกให้ฮอลลี่โฮมอย่างหมดรูป ก่อนที่จะอำลาวงการ MMA ไปอย่างรวดเร็วในปีต่อมา ปิดฉากโอกาสที่เราได้เห็นการปะทะกันของสองนักสู้หญิงพันธุ์ดุในที่สุด จอห์นโจนปะทะฟรังซิส เอนกานู หลังจากที่ป้วนเปี้ยนอยู่กับเข็มขัดแชมป์รุ่นไลท์เฮฟวีเวทของ UFC มานานกว่า 9 ปีเต็ม ในปี 2020 จอห์นโจนก็ได้สร้างเซอร์ไพรส์กับแฟนมวย ด้วยการประกาศสละตำแหน่งแชมป์เส้นนี้ พร้อมเปิดฉากเตรียมขยับน้ำหนักขึ้นไปไล่ล่าแชมป์รุ่นเฮฟวีเวท ทว่าโจนก็ได้ใส่ข้อแม้ลงไปด้วยว่า เราคงไม่ได้เห็นเขาเปิดตัวในรุ่นเฮฟวีเวทเร็วๆนี้หรอก เพราะเขาจะขอใช้เวลาในการปั้นหุ่นทำน้ำหนักให้สมกับเป็นนักสู้ในรุ่นยักษ์ซะก่อน ทีนี้ระหว่างที่โจนกำลังมุ่งมั่นกับการทำน้ำหนักอยู่นั้น สถานการณ์ของพิกัดเฮฟวีเวทก็เริ่มน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อฟรังซิส เอนกานูจัดการสยบสตีเป้ มิโอซิกจนได้กลายเป็นแชมป์รุ่นเฮฟวีเวทคนใหม่ ทั้งนี้พอถึงในทางเทคนิคแล้ว เอนกานูจะไม่ใช่นักสู้ที่มี skill การต่อสู้หลากหลายครบเครื่องอะไรนัก เมื่อเทียบกับมหาเทพที่จะไปสุดในทุกๆทางอย่างโจนส์ แต่เอนกานูก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่อาจทำให้ความสามารถดังกล่าวดูไร้ประโยชน์ไปเลย นั่นก็คือพลังหมัดที่หนักหน่วงรุนแรงเกินห้ามใจ การันตีด้วยการเป็นเจ้าของสถิติ มนุษย์ที่มีพลังกำปั้นหนักที่สุดในโลก ตามบันทึกของ Guinness World Record ณตอนนั้น ประกอบกับการที่เอนกานูเป็นนักสู้เฮฟวีเวทโดยธรรมชาติ นั่นทำให้แฟนๆ หลายคนเชื่อว่า ถ้าหากเขาซัดกำปั้นโดนโจนเข้าจังๆ แล้ว ก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันที่ยอดนักสู้คนนี้จะได้สัมผัสกับความพ่ายแพ้อย่างแท้จริงสักที ตลอดระยะเวลาที่เอนกานูถือครองแชมป์อยู่นั้น ก็ได้มีการโต้ตอบผ่านโลกออนไลน์ ระหว่างเขากับโจนอยู่บ่อยๆ ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่แฟนๆ จะอยากเห็นทั้งคู่โคจรมาเจอกันจริงๆ แต่แล้วความฝันดังกล่าวก็ต้องจบลงอย่างน่าเศร้า เมื่อเอนกานูได้ตัดสินใจแยกทางกับ UFC หลังตกลงกันเรื่องสัญญาฉบับใหม่ไม่ได้ พร้อมประกาศสละตำแหน่งแชมป์ไปในปี 2022 ซึ่งคนที่ได้ครองแชมป์เส้นนี้ต่อจากเอนกานูก็ไม่ใช่ใครอื่นเลย นอกจากจอห์นโจนส์นี่แหละ แม้จนถึงทุกวันนี้ แฟนๆ ก็ยังพากันถกเถียงอยู่เลย ว่าสรุปแล้วใครกันแน่ที่เป็นนักสู้ MMA เบอร์หนึ่งของพิกัดเฮฟวีเวท เพราะในทางเทคนิคแล้วเอนกานูก็ไม่เคยเสียแชมป์เส้นนี้ให้ใครเหมือนกัน แต่จากความบาดหมางที่ได้มีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างเอนกานูกับ CEO ของ UFC อย่างดาน่าไวท์ก็น่าจะทำให้มันชัดเจนแล้วล่ะครับ ว่านอกเหนือจากเราจะไม่ได้เห็นเอนกานูสู้กับจอห์นโจนแล้ว ดีไม่ดี เราน่าจะไม่ได้เห็นเอนกานูหวนคืนกลับสู่สังเวียนกรงแปดเหลี่ยมอีกต่อไปแล้วเช่นกัน เฟดอร์ เอเมเลียเนโกปะทะแรนดี้คอทัวร์ ในช่วงที่สมาคม MMA ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น อย่างไพรด์กำลังพีคถึงขีดสุดนั้น หนึ่งในนักสู้ที่เปรียบเสมือนหน้าตาของที่นี่ ก็คงหนีไม่พ้นเฟดอร์ เอเมเลียเนโก มหาเทพชาวรัสเซีย ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นนักสู้รุ่นเฮฟวีเวทที่เก่งที่สุดในโลกณตอนนั้น จากผลงานสุดไร้เทียมทานที่สะกดคำว่าแพ้แทบไม่เป็น ไม่ว่าจะเจอกับคู่ต่อสู้หน้าไหน เฟดอร์ก็ล้วนแล้วแต่หาทางคว้าชัยชนะมาได้ทั้งสิ้น โดยณตอนที่สมาคมไพรด์ถูก UFC Take Over ไป เฟดอร์ทำผลงานไร้พ่ายติดต่อกันมาได้มากถึง 23 ไฟต์เลยทีเดียว นั่นทำให้เมื่อแรนดี้คอทัวคว้าแชมป์รุ่นเฮฟวีเวทของ UFC กลับมาครองได้เป็นสมัยที่ 3 หนึ่งในเป้าหมายที่เขาสนใจมากที่สุด ก็คือศึก super fight ระหว่างเขากับเฟดอร์เพื่อประกาศศักดาให้ทั้งโลก MMA ได้รู้กันไปเลยว่า ใครกันแน่ที่เป็นนักสู้เบอร์หนึ่งของพิกัดเฮฟวีเวท เพราะถึงคอทัวจะไม่ได้มีสถิติที่สวยหรูเหมือนอย่างเฟดอร์แต่เขาก็มีเกียรติประวัติมากมายที่น่าประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นนักสู้คนแรกเลย ที่ได้ครองแชมป์รุ่นเฮฟวีเวทของ UFC มากถึง 3 สมัย เป็นแชมป์ 2 รุ่นของ UFC ไปจนถึงเป็นนักสู้อายุมากที่สุดที่ได้เป็นแชมป์ของ UFC ด้วยวัย 43 ปี อย่างไรก็ตาม ปัญหาใหญ่เลยก็คือ การที่ถึงแม้ UFC จะ take over Pride มาได้ แต่พวกเขากลับไม่สามารถที่จะดีลเอาตัวเฟดอร์มาสู่สังเวียนกรงแปดเหลี่ยมได้ เหมือนกับสตาร์คนอื่นๆของ Pride ทว่าแทนที่คอทัวจะเข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เขากลับออกลูกงอแง และยึดเอาเข็มขัดแชมป์ที่เขาครองอยู่เป็นตัวประกัน แถมขู่ที่จะออกจาก UFC เพื่อไปสู้กับเฟดอร์ให้ได้ ถึงขั้นได้ไปโผล่ในรายการ Affliction ที่เป็นคู่แข่งของ UFC ในตอนนั้น เพื่อดูเฟดอร์ขึ้นสู้ และ build story ระหว่างพวกเขาเลยทีเดียว แน่นอนครับว่ากระแสตอบรับจากแฟนๆ ต่อ dream fight นี้ ถือว่าเป็นไปในแง่บวกมากๆเลย เพราะหลายๆ คนก็อยากจะเห็นการปะทะกันของสตาร์ดังระดับแนวหน้าของพิกัดเฮฟวีเวท แต่จนแล้วจนรอด การเจรจาก็ยังไม่ลงตัวสักที จนสุดท้ายคอทัวร์ก็ยอมใจอ่อน กลับไปป้องกันแชมป์ของ UFC หลังจากที่หายหน้าไปเป็นปี และลงเอยด้วยการเสียแชมป์ให้กับสตาร์ดวงใหม่ที่กำลังมาแรง อย่างบร็อกเลสเนอร์ ปิดฉากความน่าสนใจของ dream fight คู่นี้ลงในที่สุด ฮิกสันเกรซี่ปะทะคาซึชิซากุระบะ หากพูดถึงวงการ MMA ในช่วงยุคทศวรรษ 1990 ยังไงก็เป็นเรื่องยากครับ ที่จะไม่พูดถึงตระกูลเกซี่อันโด่งดัง เพราะว่าตระกูลนี้มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก ในการทำให้ MMA กลายเป็นกีฬาที่ผู้คนทั่วโลกได้รู้จัก และมีส่วนเกี่ยวข้องสำคัญกับการก่อกำเนิดของสองสมาคมยักษ์ใหญ่อย่าง UFC และ Pride โดยในยุคแรกเริ่มนั้น สมาชิกตระกูลเกซี่แต่ละคน เรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายของนักสู้ MMA เลยก็ว่าได้ จากเทคนิคบราซิเลียนยิวยิตสูสุดอันตราย ที่สามารถปิดเกมได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในเวลารวดเร็ว นักสู้แต่ละคนที่มาจากตระกูลนี้ต่างก็พกสถิติไร้พ่ายกันทั้งนั้น ดูยังไงก็ไร้เทียมทานไปซะทุกอย่าง ขนาดคู่ต่อสู้ตัวใหญ่กว่าเยอะ ก็ยังไม่อาจรอดพ้นจากเงื้อมือของคนตระกูลนี้ได้เลย อย่างฮอยเกซี่ก็ชนะทัวร์นาเมนต์ของ UFC ได้มากถึง 3 สมัย ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสมาคมกรงแปดเหลี่ยมเลยทีเดียว แต่แล้วจู่ๆก็ได้ปรากฏนักสู้ที่เปรียบเสมือนกับคริปโตไนท์ของตระกูลนี้ขึ้นมา นั่นก็คือคาซึชิซากุระบะ นักมวยปล้ำผู้เขย่าวงการ MMA ด้วยการมอบความพ่ายแพ้ครั้งแรกในชีวิตให้กับฮอยเลอร์เกซี่ ต่อด้วยมอบความพ่ายแพ้ครั้งแรกให้กับฮอยเกซี่ ในการต่อสู้ที่กินระยะเวลายาวนานกว่า 90 นาทีเต็ม เท่านั้นไม่พอซากุระบะยังจัดการเอาชนะเฮนโซเกรซี่กับไรอันเกซี่ได้อีก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้น ส่งผลให้ผู้คนเริ่มที่จะเรียกขานและตั้งฉายาให้กับซากุระบะว่า The Gracie Hunter หรือไม่ก็ The Gracie Killer กันเลยทีเดียว ตอนนี้เองที่ซากุระบะได้ตัดสินใจประกาศท้าทาย ขอเปิดศึกกับพี่ใหญ่ประจำตระกูล อย่างฮิกสันเกซี่ ที่ตลอดชีวิตก็ไม่เคยสัมผัสความพ่ายแพ้เลยเหมือนกัน และได้ชื่อว่าเป็นนักสู้ตระกูลเกซี่ที่เก่งที่สุดในตอนนั้น ซึ่งทางฝั่งพรายเองก็เห็นดีเห็นงามด้วยเหมือนกัน และพร้อมที่จะทุ่มเงินเพื่อจัดไฟต์นี้ให้เกิดขึ้นจริง เช่นเดียวกับกระแสตอบรับจากแฟนๆ ที่ก็อยากเห็นสองสุดยอดนักสู้มาวัดฝีมือกันบนสังเวียน ทว่าทางฝั่งฮิกสันเกรซี่กลับปฏิเสธที่จะสู้กับซากุระบะ โดยให้เหตุผลต่างๆนานาแตกต่างกันไปเรื่อย ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะวนเวียนอยู่กับเรื่องที่ว่าซากุระบะไม่คู่ควรที่จะได้สู้กับเขา หรือไม่ก็ไม่มีจิตวิญญาณของนักสู้มากพอ แต่ชนวนสำคัญเลยที่ทำให้ดรีมไฟต์นี้กลายเป็นแค่ความฝันตลอดกาลก็มาเกิดขึ้น เมื่อฮอกสัน ลูกชายของฮิกสันเกรซี่ได้เสียชีวิตลงในช่วงปลายปี 2000 จากการใช้ยาเกินขนาด นำมาสู่การประกาศแขวนนวมอำลาวงการการต่อสู้ของฮิกสันอย่างเป็นทางการ แอนเดอร์สันซิลวาปะทะจอร์จเซนต์ปีแอร์ แน่นอนล่ะครับ ว่าเมื่อพูดถึงรายชื่อของนักสู้ MMA ที่ได้ชื่อว่ายิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลรายชื่อแรก ๆ ที่ถูกพูดออกมา จะต้องมีชื่อของแอนเดอร์สันซิลวากับจอร์จเซนต์ปีแอร์ติดอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน เพราะว่าในช่วงพีคของพวกเขาทั้ง GSP และซิลวาต่างก็ได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดนักสู้ผู้ไร้เทียมทาน แถมสิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ พวกเขามีช่วงพีคที่อยู่ในช่วงเดียวกันซะด้วย นั่นก็คือในช่วงปี 2006 ถึง 2013 นับตั้งแต่ได้ครองแชมป์รุ่นมิดเดิลเวทของ UFC ในปี 2006 ทางฝั่งซิลวา ก็พังงาดรักษาบัลลังก์เอาไว้อย่างเหนียวแน่น ป้องกันแชมป์ติดต่อกันมาได้มากถึง 10 ครั้ง โดยความโหดของซิลวา มาถึงขนาดที่เขาทำให้ผู้ท้าชิงแต่ละคน ดูเหมือนงานง่ายๆทั้งนั้นเลย ถ้าไม่ปิดเกมได้แบบสุดโหด ก็ชนะคะแนนแบบขาดลอย เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกเลยที่ยุคนั้นซิลวาจะได้ชื่อว่าเป็นนักสู้ MMA ที่น่าสะพรึงกลัวระดับต้นๆของวงการ ขณะที่อีกด้าน GSP ก็ถือว่าเป็นตัวตึงของพิกัดเวลเตอร์เวทเหมือนกัน หลังจากที่ได้แชมป์มาครองเป็นสมัยที่ 2 ในปี 2008 GSP ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับพิกัดเวลเตอร์เวทด้วยการป้องกันแชมป์ได้สำเร็จติดต่อกันมากถึง 9 ครั้ง โดยถึงแม้ว่า GSP จะไม่ใช่นักสู้ที่มีพลังอาวุธหนักหน่วงเหมือนอย่างซิลวา แต่สิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นนักสู้ที่ยากจะปราบได้ก็คือ ทักษะการต่อสู้ที่ครบเครื่อง ทั้งเกมยืน เกมนอน และเกมปล้ำ ประกอบกับสมองมวยที่ไม่ธรรมดา สามารถแก้เกมได้อย่างลื่นไหล ทำให้แฟนๆเองก็มองไม่ออกเหมือนกัน ว่าใครกันที่จะมาหยุดยุคสมัยการครองแชมป์ของยอดนักสู้คนนี้ได้ ด้วยความที่ทั้ง GSP และซิลวาต่างก็เป็นแชมป์ที่ไร้เทียมทานในพิกัดของตัวเอง และอยู่ห่างกันแค่พิกัดเดียว ดังนั้นก็อย่าแปลกใจเลยครับ ที่บรรดาแฟนๆ จะอยากเห็นทั้งคู่ข้ามมาวัดฝีมือกันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ว่าใครจะสุดกว่ากัน ซึ่งทางเดียวที่ไฟต์นี้จะเกิดขึ้นได้ ก็คือ GSP จะต้องยอมปล่อยน้ำหนักขึ้นไปเจอซิลวาที่พิกัดมิดเดิลเวท เพราะตัวซิลวาคงไม่สามารถลดน้ำหนักลงไปรุ่นเวลเตอร์เวทได้แน่นอน แต่จนแล้วจนรอด ไม่ว่ากระแสแฟนๆจะตื่นเต้นกับไฟต์นี้มากแค่ไหน มันก็ไม่เคยมีความคืบหน้าใดๆเกิดขึ้นเลย จนกระทั่งในที่สุดซิลวาก็ไปพลาดท่าแพ้น็อกเสียแชมป์แบบช็อกโลกให้กับคริสไวท์แมนในปี 2013 ก่อนที่ไม่กี่เดือนต่อมา GSP จะประกาศสละแชมป์พร้อมแขวนนวมอำลาวงการไปแบบน่าเสียดาย แม้ภายหลัง GSP จะหวนคืนสังเวียนกลับมา และปล่อยน้ำหนักขึ้นมาคว้าแชมป์รุ่นมิดเดิลเวทในปี 2017 แต่ด้วยสถานะของซิลวาในตอนนั้นที่ผ่านช่วงพีคมาไกล และแทบสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลย ก็ทำให้แฟนๆ หมดโอกาสที่ได้เห็นดรีมไฟต์นี้เกิดขึ้นจริงๆอยู่ดี เฟดอร์ เอเมเลียเนโกปะทะบร็อกเลสเนอร์ ในช่วงปลายทศวรรษ 2000 ถือเป็นยุคที่ตลาดมวยเฮฟวีเวทของวงการ MMA กำลังพุ่งถึงจุดพีคเลยก็ว่าได้ โดยในฝั่งของ UFC ก็มีบร็อกเลสเนอร์ที่ครองตำแหน่งเป็นแชมป์หัวพิกัดนี้อยู่ ซึ่งด้วยความที่ตัวของเลสเนอร์นั้น เคยเป็นนักมวยปล้ำที่โด่งดัง และเป็นหน้าตาของสมาคมมวยปล้ำยักษ์ใหญ่อย่าง WWE มาก่อน ก็ทำให้มีแฟนมวยปล้ำติดตามมาดูเขาแข่งขัน MMA จนทำให้ตลาด MMA ยิ่งขยายตัวเพิ่มขึ้นไปอีก ถึงขั้นที่สามารถพูดได้เลยว่าเลสเนอร์เปรียบเสมือนถุงเงินของ UFC ในยุคนั้นก็ว่าได้ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเลสเนอร์จะได้เป็นแชมป์รุ่นเฮฟวีเวทของ UFC แต่ณตอนนั้นตำแหน่งนักสู้รุ่นเฮฟวีเวทที่ดีที่สุดกลับไม่ใช่เลสเนอร์อย่างที่ควรจะเป็น แต่กลับเป็นเฟดอร์ เอเมเลียเนโกที่เปรียบเสมือนหน้าตาของสมาคม MMA ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นอย่างไพร ทั้งนี้ก็เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไพรสามารถดึงเอาเหล่านักสู้รุ่นเฮฟวีเวทระดับแนวหน้าของวงการ MMA มาไว้ในสมาคมของตนได้อย่างคับคั่ง ส่งผลให้ตัวเฟดอร์ที่สามารถปราบนักสู้คนแล้วคนเล่าได้อย่างราบคาบ ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางเลย ให้เป็นนักสู้รุ่นเฮฟวีเวทเบอร์หนึ่งของวงการ MMA ดังนั้นอย่าแปลกใจเลยครับ ที่เมื่อสมาคมไพรปิดตัวลง จะมีกระแสเรียกร้องให้ทาง UFC ดึงตัวเฟดอร์มาที่นี่ โดยมีแลนดี้คอทัวร์ที่เป็นแชมป์ของ UFC คอยเป็นหัวหอกผลักดันเรื่องนี้ แต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไว้ก่อนหน้านี้ครับ จนแล้วจนรอด เรื่องดังกล่าวก็ไม่ได้เกิดขึ้น แม้แต่ในตอนที่เลสเนอร์ได้สืบทอดตำแหน่งแชมป์มาจากคอทัวร์และทำให้กระแส super fight ระหว่างเฟดอร์กับคนที่ได้ชื่อเป็นแชมป์ของ UFC ดูมีมูลค่าขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว การเจรจาระหว่าง UFC กับเฟดอร์ก็ไม่เคยลงตัวเลย จนสุดท้ายกระแสก็มาดับลงในปี 2010 เมื่อทั้งเฟดอร์และเลสเนอร์ต่างพากันพบความพ่ายแพ้ติดต่อกัน จนทำให้โมเมนตัมของไฟต์นี้จางหายไปอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในที่สุด คาบิบ นูมาโกเมดอฟปะทะจอร์จเซนต์ปีแอร์ ถึงแม้ว่าจะได้เดบิวต์เปิดตัวที่ UFC ตั้งแต่ปี 2012 และมีจุดเด่นตรงสถิติไร้พ่ายที่ยาวเหยียด ไม่เคยสัมผัสกับความพ่ายแพ้ในกติกา MMA เลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ด้วยสารพัดอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาการบาดเจ็บ หรือการถูกผลักดันที่ค่อนข้างล่าช้ามากๆ ก็ทำให้กว่าคาบิบ นูมาโกเมดอฟจะได้กลายเป็นแชมป์ของสังเวียนกรงแปดเหลี่ยม ก็ปาไปเป็นตอนปี 2018 หรือหลังจากที่คาบิบเปิดตัวใน UFC มา 6 ปี และชนะติดต่อกันในสมาคมมาแล้ว 10 ไฟต์เลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม แม้จะใช้เวลานานมากๆ ในการไล่ล่าความฝันที่จะเป็นแชมป์ แต่หลังจากที่ได้เข็มขัดแชมป์มาครอง บารมีชื่อเสียงของคาบิบก็พุ่งทะยานอย่างรวดเร็วเลย จากการเปิดศึกซูเปอร์ไฟท์สุดยิ่งใหญ่กับซูเปอร์สตาร์ตัวเงินตัวทอง อย่างคอนเนอร์แม็กเกเกอร์ โดยหลังจากที่จบไฟต์ดังกล่าวลง คาบิบที่ยังคงรักษาตำแหน่งแชมป์พร้อมกับสถิติไร้พ่ายเอาไว้ได้ ก็แทบไม่ต่างอะไรจากสตาร์ทำเงินดวงใหม่ ที่ไม่ว่าใครก็ต่างสนใจอยากจะลองเปิดศึกกับเขาดูสักตั้ง ซึ่งหนึ่งในคนที่สร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนๆได้มากที่สุดเลยก็คือ จอร์จเซนต์ปีแอร์ อดีตแชมป์2รุ่นที่ได้ชื่อเป็นหนึ่งในนักสู้ MMA ที่ดีที่สุดตลอดกาลนั่นเอง แน่นอนครับว่าปัญหาแรกที่ทำให้แฟนๆไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ เกี่ยวกับการเจอกันระหว่างคาบิบกับ GSP ก็คือในส่วนของพิกัดน้ำหนัก ทั้งนี้ตลอดระยะเวลาที่สู้ใน UFC ตัวคาบิบคือสู้อยู่ในรุ่นไลท์เวทมาตลอด ขณะที่ตัว GSP ไม่เคยสู้ต่ำกว่าพิกัดเวลเตอร์เวทเลยเช่นกัน แถมครั้งสุดท้ายที่ขึ้นสู้ เขายังปล่อยน้ำหนักขึ้นไปคว้าแชมป์รุ่นมิดเดิลเวทก่อนที่จะแขวนนวมอีก ทำเอาแฟนๆถึงกับแอบหวั่นใจเลยว่าศึก dream fight คู่นี้จะได้เกิดขึ้นจริงหรือไม่ แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ดูท่าว่า GSP จะกระตือรือร้นกับโอกาสที่จะได้เป็นคนหยุดสถิติของคาบิบ และสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักสู้คนแรกที่จะได้เป็นแชมป์3รุ่นของ UFC มาถึงขั้นที่เขาลงทุนลดน้ำหนักอย่างจริงจัง จนสภาพร่างกายของเขาดู lean กว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ประกอบกับทางคาบิบเอง ที่ก็ดูสนใจเปิดศึกกับ GSP แล้วเหมือนกัน จุดนี้แหละครับ ที่แฟนๆเริ่มพากันให้ความสนใจต่อไฟต์นี้มากขึ้น เพราะพวกเขารู้สึกว่า dream fight คู่นี้มันไม่น่าจะใช่ dream fight ลมๆแล้งๆอีกต่อไปแล้ว แต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยบาปกรรมที่ GSP เคยทำไว้ในอดีต อย่างการขอกลับมาชิงแชมป์รุ่นมิดเดิลเวทในไฟต์ return ก่อนที่จะลอยแพสละเข็มขัดแชมป์ไปดื้อๆ หลังครองแชมป์ได้เพียงแค่ 33 วัน ทำเอาตำแหน่งแชมป์เส้นนี้ของ UFC ดูด้อยค่าไปเลย ก็ทำให้ทางดาน่าไวท์ CEO ของ UFC ยืนกรานหนักแน่นเลยว่า เราจะไม่เห็น GSP กลับมาชิงแชมป์ในไฟต์ return อีกครั้งอย่างแน่นอน พร้อมกับปิดโอกาสที่เราได้เห็นศึกซูเปอร์ไฟต์ระหว่าง GSP กับคาบิบไปด้วย ถือเป็นอะไรที่น่าเสียดายสุดๆไปเลย เพราะมันคงจะยิ่งใหญ่ไม่น้อยเลยครับ หากเราได้เห็นนักสู้ระดับตำนานอย่าง GSP โคจรมาเจอกับนักสู้ที่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นอย่างคาบิบ ในสังเวียนกรงแปดเหลี่ยมขึ้นมาจริงๆ แอนเดอร์สันซิลวาปะทะจอห์นโจน นอกเหนือจาก GSP แล้วหนึ่งในนักสู้ที่แฟนๆอยากเห็นเจอกับแอนเดอร์สันซิลวาในช่วงพีคมากที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นอีกหนึ่งแชมป์ในยุคนั้น อย่างจอห์นโจนนั่นเอง ทั้งนี้พอนับตั้งแต่สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักสู้อายุน้อยที่สุด ที่ได้เป็นแชมป์ของ UFC ด้วยวัยเพียง 23 ปี โจนส์ก็เริ่มปราบผู้ท้าชิงในพิกัดไลท์เฮฟวีเวทคนแล้วคนเล่า ไม่ว่าผู้ท้าชิงคนนั้นจะมีดีกรีเป็นอดีตแชมป์หรือว่าฟอร์มแรงฟอร์มโหดมากแค่ไหน พวกเขาก็ต้องยอมศิโรราบแต่โดยดี เมื่อเจอกับ skill สุดหลากหลาย และสมองมวยสุดแพรวๆของสุดยอดนักสู้คนนี้ แต่ละไฟต์ที่โจนชนะ เขาไม่เพียงแต่เอาชนะคู่ต่อสู้ แต่ยังโชว์ศักยภาพแบบจัดหนักจัดเต็ม โชว์เหนือแบบคุณภาพ จนทำให้แฟนๆเริ่มพากันยกย่องให้เขา เป็นอีกหนึ่งแชมป์ที่ไร้เทียมทาน จนยากจะหาคนมาปราบเคียงข้างซิลวาและ GSP ในตอนนั้นเลยก็ว่าได้ ทีนี้ด้วยความที่ทั้งโจนและซิลวาต่างก็เป็นแชมป์ที่อยู่ในพิกัดที่ติดกัน ก็ทำให้แฟนๆเริ่มพากันเรียกร้อง อยากจะให้ทาง UFC จัดศึกซูเปอร์ไฟท์ทั้งคู่โคจรมาเผชิญหน้ากัน ซึ่งหนทางที่ดูจะเป็นไปได้มากที่สุดเลยก็คือ การที่ซิลวาขยับน้ำหนักขึ้นไปชิงแชมป์รุ่นไลท์เฮฟวีเวทกับโจนส์ โดยตัวซิลวาเองก็เห็นดีเห็นงาม และเปิดโอกาสพร้อมที่จะเจอกับโจนส์อยู่เสมอ ถึงขั้นขึ้นไปอุ่นเครื่องในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทระหว่างที่ตัวเองเป็นแชมป์รุ่นมิดเดิลเวทถึง 3 ครั้ง แต่แล้วก็เป็นอีกครั้งครับ ที่ทาง UFC เลือกที่จะทำเป็นเหมือนกระแสดรีมไฟท์ปล่อยให้มันเป็นเพียงแค่ความฝัน จนในที่สุดซิลวาก็มาสะดุดแพ้น็อกให้กับคริสไวท์แมน ก่อนจะมาประสบอุบัติเหตุขาหักในไฟท์ rematch จนต้องหยุดพักยาว และพอถึงคราวที่ซิลวากลับมาสู้ โจนก็ดันไปก่อวีรกรรมขับรถชนคนท้อง และมีปัญหาเรื่องสารต้องห้าม จนถูกปลดออกจากตำแหน่งแชมป์พร้อมโดนแบนไปหลายปี และนับแต่นั้นเป็นต้นมา เส้นทางของโจนกับซิลวาก็ไม่เคยเฉียดใกล้กันอีกต่อไป คาบิบ นูมาโกเมดอฟปะทะโทนี่เฟอร์กูสัน ถ้าจะมีไฟท์ไหนที่เปรียบเสมือนไฟท์อาถรรพ์ไม่ว่าจะประกบยังไงก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริงแล้วแล้วก็ เชื่อเลยว่าอันดับแรกๆที่แฟนๆนึกถึง ก็คงจะหนีไม่พ้นไฟท์ระหว่างคาบิบ นูมาโกเมดอฟกับโทนี่เฟอร์กูสันนี่แหละครับ เพราะว่านี่คือคู่มวยที่ถูกประกบให้เจอกันมากถึง 5 ครั้ง 5 ครา แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ สุดท้ายแล้วตัวไฟท์นี้ก็ไม่เคยได้เกิดขึ้นจริงๆเลยสักที เรื่องราวระหว่างคาบิบกับเฟอร์กูสันมาบรรจบกันเป็นครั้งแรกในปี 2015 เมื่อคาบิบที่ขณะนั้นมีสถิติไร้พ่ายอยู่ที่ 22-0 ได้กลับคืนสังเวียนมาอีกครั้ง หลังจากที่หายไป 2 ปีเต็มเพราะอาการบาดเจ็บ ซึ่งนักสู้ที่ถูกเลือกให้มาเป็นคนต้อนรับคาบิบกลับสู่สังเวียนกรงแปดเหลี่ยม ก็คือเฟอร์กูสัน ที่ขณะนั้นชนะติดต่อกันมา 6 ไฟต์รวด โดยทันทีที่คู่มวยคู่นี้ถูกประกบให้เจอกัน เสียงตอบรับของบรรดาแฟนๆ ก็ถือว่าหวือหวาใช้ได้เลย เพราะว่านี่คือคู่มวยที่ดูถูกคู่กันมากๆ ในขณะที่คาบิบมีจุดเด่นเรื่องเกมปล้ำมาเหนียวแน่น ฝั่งเฟอร์กูสันเองก็มี skill เกมนอนที่อันตราย ผนวกกับเกมยืนที่คาดเดาได้ยาก ยิ่งมารวมเข้ากับอัตราการปิดเกมของเฟอร์กูสันที่สูงมากๆแล้ว ก็ทำให้หลายๆคนเชื่อเลยว่า นี่แหละ น่าจะเป็นคนที่หยุดสถิติไร้พ่ายของคาบิบได้สำเร็จ อย่างไรก็ตาม สุดท้ายแล้ว ไฟท์ระหว่างคาบิบกับเฟอร์กูสันกลับไม่มีโอกาสได้เกิดขึ้นเลย โดยในช่วงปี 2015 ถึง 2020 ทั้งคู่ถูกประกบให้เจอกันมากถึง 5 ครั้ง แต่ก็มีเหตุผลในตัวไฟท์ต้องล่มลงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บหรือเจ็บป่วย บางครั้งเกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงแค่วันเดียวก็มี และยิ่งตัวไฟท์ถูกยืดออกไปมากเท่าไหร่ เดิมพันของมันก็ยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้น จากไฟท์ตัดเชือกก็กลายเป็นไฟท์ชิงแชมป์เฉพาะกาล จากไฟท์ชิงแชมป์เฉพาะกาลก็กลายเป็นไฟท์ชิงแชมป์เส้นจริง เท่านั้นไม่พอ ทั้งคาบิบและเฟอร์กูสันต่างก็รักษาฟอร์มของพวกเขาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ปราบนักสู้คนอื่นๆจนเหลือแค่เจอกันเองนี่แหละ ดังนั้นจึงไม่แปลกเลยครับ ที่กระแสของมวยคู่นี้จะยิ่งทวีความดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไป ฟางเส้นสุดท้ายของมหากาพย์มวยคู่นี้เกิดขึ้นในปี 2020 เมื่อคาบิบที่ตอนนั้นลากยาวสถิติไร้พ่ายมาไกลถึง 28-0 ได้ถูกวางตัวให้ป้องกันแชมป์รุ่นไลท์เวทกับเฟอร์กูสันที่พกสถิติชนะติดต่อกันมามากถึง 12 ไฟต์ ทว่าคราวนี้กลับเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ขึ้น ส่งผลให้คาบิบไม่สามารถเดินทางจากรัสเซียมาขึ้นสู้ได้ ก่อนที่เฟอร์กูสันจะตัดสินใจพลาดอย่างมหันต์ด้วยการตกลงเจอกับจัสตินเกจจี้โดยมีตำแหน่งแชมป์เฉพาะกาลเป็นเดิมพัน ซึ่งผลที่ออกมาก็กลายเป็นเกจจี้ที่ถล่มเฟอร์กูสันจนย่อยยับไม่มีชิ้นดี ถูกกรรมการจับแพ้ไปแบบหมดสภาพในยกที่ 5 ส่งผลให้เกจจี้ได้ตั๋วไปชิงแชมป์เส้นจริงกับคาบิบแทน และเมื่อคาบิบเอาชนะเกจจี้ได้สำเร็จ เขาก็ได้ตัดสินใจสละแชมป์พร้อมแขวนนวมอำลาอาชีพนักสู้หยุดสถิติไร้พ่ายของเขาไว้ที่ 29-0 ขณะที่เฟอร์กูสันก็เหมือนจะเสียศูนย์ไปเลย แม้จนถึงทุกวันนี้ เขาก็ยังคว้าชัยชนะมาไม่ได้ แพ้ติดต่อกันมา 8 ไฟต์รวดแล้วทำให้สามารถพูดได้เลยครับว่า ต่อให้คาบิบตัดสินใจกลับมาสู้อีกครั้ง เราก็คงไม่มีทางได้เห็นคู่มวยดรีมไฟต์คู่นี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน